True Move H 4G LTE และ 3G Nissan Navara เครื่องดื่ม S True Online จากการฝึกซ้อมพลองยาวที่เป็นอาวุธไทยโบราณทำให้ผู้ชิงฝันหลายคนเกิดอาการบาดเจ็บ และเขาคนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บของสัปดาห์นี้
อย่างนั้นได้ เป็นไรอะ
อาการบาดเจ็บของผมครับเกิดจากตอนซ้อมพลองครับแล้วผมหมุนแล้วก็กระโดดตีแล้วตอนลง มันกระแทกครับ มันก็เลยทำให้เจ็บเข่าด้านขวาครับ ก็พอไปโรงพยาบาลก็ไปตรวจก่อนครับแล้วก็ไปเอ็กซเรย์กระดูกไม่มีปัญหาครับแต่หมอบอกว่าจะเป็นที่เส้นเอ็นแล้วก็ อาจจะเป็นกระดูกอ่อนมันกระแทกกันก็เลยมีอาการ ช้ำแล้วก็อาจจะเส้นเอ็นอักเสบครับผม ก็กังวลครับเพราะว่าในวีคพลองนี้มันค่อนข้างยากแล้วก็ พอมาบาดเจ็บกลางคันพอดีแล้วก็ใกล้ที่จะถึงไฟซีนแล้วด้วย
Warrior Academy แห่งนี้คือสถาบันที่จะสร้างให้พวกเขาพร้อมเสมอในการฝึกซ้อมโดยเฉพาะเช้าวันนี้กับการฝึกซ้อมแบบพิเศษของพลองยาวในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว
ด้านล่าง
เอิน
วันนี้นะครับโดนปลุก ตี 5:30โดยทีมงานผู้น่ารัก
No national television cannot say. Good morning.
มีเวลาถึง6 โมง
เมื่อกี้ใครมาช้าสุด ทำอะไรกันเมื่อคืน มันไม่เท่าทำอะไรกันตอนเช้าอ่ะมาช้าสุด
มาแล้วครับแต่ว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ตอนเช้าก็ผมก็ได้มาเลทกับพี่ยาว2 คนครับแล้วก็ได้โดนทำโทษโดยการโดดน้ำด้วยครับ
สะเดาะเคราะห์ก่อน คนละตูมก่อน คนละตูมก่อน ก็วันนี้เราจะเรียนพลองนะครับเราจะฝึกในน้ำลงไปเรียงตามนี้ ให้เวลา10 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เขาให้เราลงไปควงพลองในสระว่ายน้ำ แล้วคิดดูแล้วเช้าๆอย่างเงี้ยมันหนาวอะแล้วยากมากอะไม่ว่าจะเดินหรือว่าจะควงจะตีอย่างเงี้ยยากมากค่ะเรียนบนบกเนี่ยมันก็ควงยากอยู่แล้วแล้วพอเราลงไปเล่นในน้ำอย่างเงี้ยมันต้องต้านกับแรงของน้ำอะค่ะแล้วข้อมือเราถ้ามันไม่แข็งเนี่ยมันจะเจ็บเลยอะ
ชูขึ้นตรง ดึงแมงหลังไปแตะข้างหลังหัวลงมาหนึ่ง นี่ไอ้จุนมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย เป็นคนที่ชอบเบิ้ลมาเนี่ย ทำอะไรชอบเบิ้ล มาเนี่ย ไม่ได้ฟังคำสั่งครูเลย หันหลัง มา ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ครับ ด้านนี้ด้านเดียวนะ ตีขวามาก่อนแฟบแล้วมาตั้งรอซ้ายลักษณะการ movement คล้ายท่าสั้นขึ้นมาเลย ไม่ฟังอะเว้ยเฮ้ยไอ้นั่นขึ้นมาด้วยดูเว้ยน่าเกลียดไหมนอนแล้วอะไรโผล่มา ขึ้นมาพอยัง
เอาละค่ะ
เฮ้ย
พี่เมย์มาบอก พี่เมย์มาบอก พี่เมย์อ่ะดีแล้ว
หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนพลองยาวในน้ำผู้ชิงฝันก็มีช่วงเวลาพักผ่อนพวกเขาจึงได้ใช้ช่วงเวลาดีๆนี้ร่วมกัน
ไม้นี่เขาเรียกไม้อะไรอ่ะ
เป็นไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่ประกอบกันสิ
กลุ่มหนึ่งนั่งอยู่นี่กลุ่มสองนั่งอยู่นี่
และในวันนี้ครูชัยเฉลิมก็มีบททดสอบพิเศษเป็นเกมรวมกายใจให้เป็นหนึ่งเดียวมาดูลีลาอาการท่าทางของแต่ละคนจะรวมกายใจเป็นหนึ่งเดียวได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้ทีม challenge มีการปั่นจิ้งหรีดตีหม้อโอ้โห เบอร์สุดๆ
12 13 14 15อยากโก้16 17 18 29 30ไปเลยเร็ว
คือพอเราปั่นจิ้งหรีดปุ๊บเนี่ยเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ย รู้สึกเหมือนกำแพงมีแรงดึงดูด <laughs> เราพยายามวิ่งไปข้างหน้าแต่ว่ามันไม่ไปเหมือนกำแพงมันดูดเราเข้าไปอะไรเงี้ย เราก็งงเฮ้ยทำไมตัวเราเข้ากำแพงตลอดเลยอะไรเงี้ยครับสนุกมากครับ
5 4 3 2 1เร็วไปเร็ว 2 3
ก็เลยปั่นปั่นปั่นรอบ8รอบ9ผมเซ โลกหมุนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> มองอะไรไม่รู้เรื่อง
16 18 19 8
ตอนที่ปั่นก็รู้สึกไม่ค่อยมึนเท่าไหร่แต่พอหันหน้ามามันพื้นมันเอียงอย่างเงี้ยก็วิ่งไปก็คิดว่าเล็งหม้อละค่ะแต่พอตีแล้วพอมันมืดอะมืดข้างหม้อก็ตีไปประมาณ3 ทีมันก็ไม่โดนสักที
<laughs> นิดเดียวผมตีไวกว่าพี่วานนิดเดียวชนะกันนิดเดียว
กลุ่มที่ชนะก็จะได้รับประทานอาหารเมนูพิเศษจากเชฟร็อกเพื่อเพิ่มพลังก่อนกลับมาฝึกหนักอีกครั้ง
สวัสดีครับ สำหรับเมนูในวันนี้ของพวกเรา ก็เป็นหมูนุ่มสไลด์ ซอสมะขาม
ไวน์นี่เป็นไวน์อะไรครับ
ไวน์แดง น้ำอย่างอื่นที่มาจากองุ่นเนี่ยมันก็ซึม
มื้อนี้น่ากินที่สุดเลย
สำหรับกลุ่มที่แพ้ก็ต้องถูกลงโทษตามกฎเหล็กของสัปดาห์นี้เพื่อฝึกเรื่องความสามัคคีแบบนี้ครับ
กลุ่มผมเป็นกลุ่มแพ้ครับก็ได้ผูกเชือกแห่งความสามัคคีก็รู้สึกสามัคคีกันมากเพราะว่า ต้องช่วยกันสมมุติจะไปทางนู้นทีต้องบอกคือต้องบอกทุกคนให้หมดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปเอาน้ำนะครับจะไปเอานี้นะครับผู้หญิงจะกินข้าวบอกโอเคเดี๋ยวขอจานก่อนก็ต้องช่วยๆกันไปครับขาดความส่วนตัวออกไปแต่ว่าเป็นเรื่องดีครับคือสอนให้พวกเรารู้จักความสามัคคีปองดองกัน
และวันนี้ครูเต๋าก็มาพร้อมโจทย์การแสดงประจำสัปดาห์จาก CP กับการต่อสู้แบบ action comedy ที่เป็นเรื่องราวความรักของวัยรุ่นในชมรมพลองยาวที่ต้องแสดงบทรักกุ๊กกิ๊กพ่อแง่แม่งอนที่ยากยิ่งกว่าบทบูแอคชั่นที่พวกเขาเคยได้รับหลายเท่านัก
มันเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากเพราะทุกทีเนี่ยมันจะเป็นแบบสู้กันจริงๆสู้กัน เคร่ง ซีเรียสมากคราวนี้จะเป็นมีความสนุกสนานปนเข้ามาก็ผมรู้สึกดีครับมาซ้อมพลองด้วยกันไหมครับคนสวย
ไม่ต้องฉันซ้อมเองได้ส่วนจะสวยหรือไม่สวยก็เรื่องของฉัน
แมว
ตื่นเต้นมากแล้วแบบพอเรารู้ว่าเป็นโจทย์แล้วมันมีพระเอกกับนางเอกอะแล้วพี่วินเป็นพระเอกของหนูอะแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบว่า เขินนะหนูเขินตั้งแต่ ซ้อมกับพี่วินจนกินข้าวหนูก็ยังเขินหนูเขินตลอดเลยถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วคนหล่อมาจีบเราเราจะเล่นตัวไหม นั่นแหละหนูก็เลยเขินไงเขินพี่วินเขินมากเลย
เดี๋ยวซ้อมกับผมแล้วจะติดใจจนลืมไม่ลงนะ
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับ
ซ้อมพองค่ะ
ไม่ทราบว่าให้ผมช่วยสอนพองคุณหรือเปล่าครับคนสวย
ไม่ต้องค่ะฉันซ้อมเองได้
พี่วันวานเขาเป็นคนเขินยากครับ เล่นยังไงแล้วพี่เต๋าก็บอกยังดูไม่เขินจริงพี่เต๋าก็เลยมากระซิบบอกผมบอกว่าซอนลองหอมแก้มจริงๆดิ
เอาจริงนะเนี่ย
ไอเราทำได้อยู่แล้วแต่เราเกรงใจพี่เขา ผมมันไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะมันคือการแสดงครับครับ
เวลาวันวานเขินจริงเวลาที่เขาเข้ามาอย่างเงี้ยจะน่ารักแบบเฮ้ยอะไรวะคือแอบชอบเขาอยู่แล้วด้วยปะ
ใช่
ก็มีใจ
นิดนึงค่ะ การต้องเล่นกับไฟซอนก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอายุมากกว่าเขาเยอะเลยตอนแรกครูก็บอกอยู่ว่าวันๆคิดอะไรอยู่ไหมเวลาวันเล่นเหมือนแววตามันฉายว่าเราไม่ได้อินไปกับบทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกครูว่าเราคิดว่า เหมือนกับเราอายุมากกว่าน้องกลัวน้องคิดว่าเฮ้ยต้องไปจีบป้าอะไรอย่างเงี้ย
แย่งสิแย่งไปแย่งไปมานี่มา แล้วพี่ต่อก็บอกพี่วันเขาเขินไม่จริงก็ทำให้เขาเขินจริงเขินจริงนี่ต้องจูบจริงเลยนะ ขนาดเอาจมูกไปโดนคอพี่เขาแล้วนะแบบหอมพี่วันวานยังดูไม่เขินจริงแต่ด้วยความที่พี่เขาอยู่น่ารักเขาเลยดูเหมือนเขินแต่จริงๆบอกเขาตรงๆพี่เขาแข็งมากพี่เขาไม่เขินอะไรเลย
สวัสดีครับคนสวยจะให้ผมช่วยซ้อมพองให้ไหมครับ
ไม่ต้องฉันซ้อมเองได้ส่วนสวยไม่สวยมันก็เรื่องของฉัน
ปากแข็งปากแข็ง แต่ว่าซ้อมพองเนี่ยมันต้องซ้อมสองคนนะครับ
ซ้อมคิวกันกับพี่แชมป์อย่างเงี้ยแรกๆก็รู้สึกเกร็งๆเพราะมันต้องมีเข้ามาจุ๊บนั่นทำอย่างนั้นก็คือแบบ รู้สึกว่าเสียเปรียบเยอะ <laughs> เพราะเราก็มีเขินบ้างตอนที่แบบ เขาจะเข้ามา จุ๊บมากอดมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเขินๆหน่อยมีแอบยิ้มอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเล่นคู่กับจูนก็จริงๆมันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าต้องระวังชีวิตตัวเองให้มากๆ ในขณะเดียวกันก็ต้องแบบว่าเหมือนกับเข้าไปเล่นกับน้องด้วยอะไรเงี้ยครับการป้องกันเวลาเขาตีอาวุธพลองมาเนี่ยครับ
พี่แชมป์ก็โอเคไม่คิดว่าพี่แชมป์จะ ขี้เล่นจะกระล่อนได้ขนาดนี้ทั้งที่แบบเป็นผู้ชายที่นิ่งๆอ่ะคือแบบข้างนอกเป็นผู้ชายที่นิ่งๆมากแต่พอได้รับบทนี้ปุ๊บ เหมือนกับเก็บกดมานาน เก็บกดมานานแล้วปลดปล่อยออกมาอย่างเงี้ย
และตอนนี้การชิงฝันก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว วันนี้พวกเขาก็ได้มาสัมผัสกับของรางวัลสำหรับแอคชั่นสตาร์อันดับหนึ่งทั้งชายและหญิง ที่จะได้รับเงินรางวัลคนละ 1 ล้านบาท และรถยนต์นิสสันนาวาร่ารุ่นใหม่คนละ 1 คัน เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำสำหรับพรุ่งนี้ กิจกรรม Popular Vote ส่ง SMS โหวตหมายเลขประจำตัวผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบ MW1 จูน MW2 เมย์ MW3 พลอย MW4 วันวาน MW5 เมเม่ MW6 ฟ้า MW7 ไฟซอล MW8 ใหญ่ MW9 แชมป์ MW10 สตีเวน MW11 ยาว MW12 วิน กติกาการร่วมสนุก ส่ง SMS หมายเลขประจำตัวผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4764097 6 บาทต่อครั้ง ผู้เข้าแข่งขันคนใดจะได้รางวัล Popular Vote ติดตามผลได้ในสัปดาห์สุดท้าย
เราจะเล่นอารมณ์กุ๊กกิ๊ก การถ่ายทำให้โอกาสได้แค่ 3 ครั้ง
วันนี้เห็นพี่วินแต่งหน้าทำผมแล้วแต่งตัวแล้ว <laughs> หล่อค่ะพี่วินหล่อวันนี้
ลืมได้ไง
อยู่ที่เราจะไขว่คว้า